ตอนนี้ผมอยู่กับ ผู้ใหญ่อนันต์ทองประทีปนะครับผู้ใหญ่บ้านแหนบทอง
อืม
สดสดร้อนๆของ ตำบลหัวป่า นะครับหมู่สี่
อืม
นะครับ ผู้ใหญ่ครับอยากจะถาม ในฐานะที่เราเป็นแกนนำชวนคนโน้นคนนี้ทำ กิจกรรมมากมายรวมทั้งกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาด้วย นะฮะลองลองบอกว่ากิจกรรมมันมันเยอะไหมตอนนี้งานรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยู่บ้านเลยเนี่ยนะครับอ่า
อ่ะก็จริงๆแล้วงานผู้นำเนาะเราจะเราจะเรียกว่าเป็นผู้นำชุมชน
ครับ
หรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันก็รับ งานหลายหน้าที่
อืม
นะครับ คือจะต้องดูแล
ดูดูดูแลตั้งแต่เด็กยัน
ยันแก่ยันตาย
ยันตาย
นะตั้งแต่เกิดยันตายนะหนีไม่พ้นพ่อบ้านนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็มีหลายด้านหลายประเด็น
อืมอืมอืม
ที่ให้เราจะต้องรับผิดชอบ
ครับ
ถ้าถามว่าที่เรามา คุกคีตีโมงกับ กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่อง
สังคม
งดเหล้าสังคมงดเหล้าบางยาเสพติดบ้างเนี่ยมันก็เป็น
อืมอืม
สิ่งที่เรา ต้องการที่จะให้มันเกิดขึ้นในในชุมชนของเราอยู่แล้ว ใช่ไหม
อืมก็คือเห็นหลายที่นะเขาจะมองแต่โครงสร้างพื้นฐานถนนหนทาง
อืมก็อย่าง
อ่าประปาไฟฟ้าแต่หมู่มาที่หมู่นี้หรือว่ามาที่ตำบลเราเนี่ยรู้สึกว่าจะมองเรื่องสังคมเป็นงานหลักคิดยังไงมันทำไมถึงถึงไม่เอาเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ครับผมถึงว่าให้ให้ความสำคัญในเรื่องของ ของงานสังคมมากเพราะอะไรครับ
ที่เราให้ความสำคัญตรงนี้เพราะว่า ความชีวิตความเป็นอยู่ของคนของสังคมมันคือคนอยู่ร่วมกัน
อืม
เรื่องโครงสร้างพื้นฐานนั้นเป็นปัจจัยปัจจัย
เสริม
ปัจจัยเสริมแต่ถ้า
ไม่ใช่ปัจจัยไม่ใช่ปัจจัยหลัก
ไม่ใช่ปัจจัยหลักปัจจัยหลักมันก็คือการกินดีอยู่ดี
อืม อืม
การอยู่เย็นเป็นสุข
อืม
ครอบครัวไม่มีเรื่อง
ทะเลาะเบาะแว้งอ่าอืม
เดือดเนื้อร้อนใจทะเลาะเบาะแว้ง ให้อยู่กันอย่างมิตรพี่น้องนะเรื่องเนี่ยผมว่า
ครับ อืม
ตรงเนี้ยมันเป็น สิ่งที่จะทำให้สังคมเราเนี่ยอยู่ได้อย่าง
อืม
มีความสุขมากกว่าปัจจัยอื่น เราถึงได้มาจับประเด็นตรงนี้
ไอ้ประเด็นตรงเนี้ยมันมันเหนื่อยนะ
อืม
แล้วมันไม่มีเงินทอนด้วย
เหนื่อยมากเหนื่อยมากทำ
<laughs>
<laughs> นะเราเข้าไปชักชวนคนนู้นคนนี้มาร่วมกิจกรรมกับเรา
เออเออ ยากไหม
ยากมากยากมาก
ยากอืมไม่เหมือนกับ เอ่อทำโครงสร้างพื้นฐานคุยกับ บริษัท
อืม
คุยกับแหล่งงบประมาณจบเลย
จบเลยได้ได้ทิปด้วย
อันนี้ต้อง <laughs> อันนี้ต้องมาคุยกับชาวบ้านไปคนโน้นคนนี้
ใช่แล้วมาชักชวนแกให้มา
เนาะ อืม
งดเหล้ากับเราไหม
ครับ
ทั้งที่ชีวิตความเป็นอยู่ของสังคมไทยอ่ะ ทุกงานทุกเทศกาลมันปฏิเสธไม่ได้เลยให้เจอกันเอ้ยกินเหล้ากันเว้ย
มันปฏิเสธอะไรเรื่องนี้ไม่ได้ อืม เออเออครับ
เย็นมาเอาละตั้งวงสังสรรค์
อืม
ถามว่าเราเหนื่อยไหมแต่เราก็เหนื่อยแต่เราก็อยากที่จะทำเพราะเราอยากเห็น
อืม
เราคิดว่าเด็ก
ชุมชนเรา
ชุมชนแล้วก็เด็กรุ่นต่อไปที่ที่จะถัดจากเราไปเนี่ยว่า
เด็กเยาวชนอืม ครับ
เรามีต้นแบบที่ดีๆให้เขาได้ดูว่าเออเนี่ยคนนี้นะ
ครับ
แต่ก่อนกินเหล้าแต่แต่ก่อนไม่กินเหล้ามันเป็นยังไงเอาไว้ให้เขาได้ได้ได้ดูนะ
อืม อืม ครับ
คือจริงๆแล้วการเรียนรู้เนี่ยมันอยู่ที่
อืม
อยู่ที่ เรียกเรียกยังไงเดียว อยู่ที่ ต้นแบบที่ดีดีมากกว่าที่จะไปเอาคำสั่งสอนจากที่ไหนมาถ้าเราจะสอนลูกหลานเรา
อืม ต้นแบบที่ดีนี่ดีกว่าคำสอน
อืมใช่ใช่ดีกว่าดีกว่า
โอ้สุดยอดเลย แล้วทราบว่าทั้งนายอำเภอด้วยทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็สนับสนุนเรื่องนี้ไม่ว่าเป็นเรื่องโครงการหมู่บ้านศีลห้า
อืม
อ่าแล้วก็ประเพณีสำคัญสำคัญของอำเภอพรหมบุรีก็ มีประเพณีปลอดเหล้าหลายๆประเพณี
ครับอย่าง
เนาะ ครับ
เสด็จพ่อเราห้าประพาสต้นนะอันนี้ก็จะปลอดเหล้าร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่มีเหล้า
เอ้ย โอ้ดีมากเลยแล้ววัดทุกวัดทุกวันนี้เป็นไงบ้างมีขายเหล้ากันไหม
แน่นอน วัด อ๋อในวัดไม่มีไม่มี
ไม่มีนะดื่มเหล้าอะไรต่างๆเมาในวัดเหมือนเมื่อก่อนสิบปีก่อนมีไหม
ระยะห่าง ไม่มีไม่มี
ไม่มีโอ้ถือว่าเป็น
ไม่มี
ที่ดีแล้วในฐานะที่เป็นผู้นำเนี่ยเราได้
เรา
เอ่อได้บอกแจ้งกับลูกบ้านหรือว่าคนที่เรารู้จักยังไง
อืม
ว่าวัดนี้ต้องปลอดเหล้านะโรงเรียนนี่ไม่ได้นะอะไรเงี้ยเราเราได้คุยกันสื่อสารกันยังไงครับ
เราก็ใช้กระบวนการพูดคุย
ครับ
แต่ถามว่ากฎหมายมันก็มีนะกฎหมายเขามีมานานแล้วล่ะเรื่องการ
อืมแต่ ครับครับ อืมอืม
ห้ามดื่มเหล้าในวัดปรับสองพันอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะมันก็มีกฎหมายที่มาติดไว้เขียนเป็นข้อห้ามเนี่ยถามว่าทุกคนเคารพกฎหมายไหมล่ะ
ครับครับ อืม
มันเคารพกันไม่ไม่เคารพหรอก
ไม่ค่อยลบแต่ว่าใช้วิธีการ
มันอยู่ที่ว่าใช้วิธีการเจรจาพูดคุย
พูดคุย อืม
ว่าเออนี่สถานที่นี้นะไม่เหมาะสม
ให้ความให้ความรู้ความความเข้าใจกัน
เออใช่ใช่
นะครับอืม
เราใช้ตรงนี้เราใช้ตรงนี้ในการพูดคุยแล้วมันจะได้ผลมากกว่าใช้กระบวนการบังคับ
ครับ
คนไทยไม่ชอบการบังคับ
อืม อืม
<laughs> นะครับเราชอบการพูดคุยกันเห็นดีด้วยเห็นดีเห็นงามอย่างเงี้ยเขาจะมากับเรา
ครับ ครับก็ อยากจะให้ผู้ใหญ่เนาะฝาก
อืม
นะอาจจะฝากไปถึงผู้นำก็ได้ไปถึงเอ่อแกนนำของพวกเราก็ได้ ว่าการทำงานที่เน้นภาคสังคมเนี่ยมันจะ ส่งผลกระทบกับ ชุมชนระยะยาวหรือหรือพี่น้องเยาวชนระยะยาวยังไง
อืม
อืมก็มีข้อฝากข้อคิดอะไรดีๆ
เป็นเป็นข้อฝากข้อคิดเนาะ
ครับผม
ก็การทำงานกับสังคมชุมชน ต้นแบบนะถ้าเราเป็นมีต้นแบบที่ดีเนี่ยนี่ยังคิดอยู่เสมอว่าถ้าเราเป็นต้นแบบที่ดี
อืม
เราก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กเยาวชนรุ่นต่อไป
อืม
และจะถ้าเราทำกระบวนการสังคมเนี่ยให้มัน สงบอยู่กันอย่างเอื้ออาทรเนี่ย
อืมอืม
ผมว่าทุกพื้นที่ก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็จะไม่ไม่มีปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง
ไม่ต้องไปจัดงานสมานฉันท์แล้วถ้า
ไม่ต้องมีสมานฉันท์ <laughs> ไม่ต้อง
อืมอันนี้ก็คือถ้าสังคมเรารักษากติกาเป็นแบบอย่างที่ดี
อันนี้ก็คือ ใช่ใช่
มันก็จะทำให้สังคมเนี่ยปรองดองกัน
ปรองดองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วใช่
มีความโอเคโอ้
ใช่
ได้ได้ข้อคิดจาก ผู้ใหญ่นะครับขอบคุณผู้ใหญ่มากครับ